สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่าง Sakina นะคะ ร้านคอมมิวสิกซอยลาดกระบัง 52 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาซ่อมเครื่อง ASUS GL552V ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเอาเข้ามาด้วยอาการไม่กินกระแสไฟ เปิดเครื่องไม่ติด ไฟไม่มาไฟไม่เข้าเลยค่ะตัวนี้ ก็จากที่ดูน่าจะวัดทั้งบอร์ดไปแล้วนะคะ จากที่ดูเนี่ยน่าจะมีตัวช็อตอยู่ แล้วก็ได้ทำการไล่หาจุดช็อตและ อันนี้ก็เดี๋ยวเหมือนเรามาสรุปให้ดูกันดีกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เราไล่วัดแล้วเจอช็อตแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมายกเปลี่ยน ก็เลยทำคลิปให้ดูด้วยเลย จากที่ดูนะคะ ตัวนี้เราก็เดี๋ยวขอตั้งมิเตอร์ก่อนนะคะ ไม่เห็น ตั้งเสร็จละ จากที่เราดูอยู่อะค่ะ ก็คือที่วัดมาเนี่ย ตรงพวก เขาเรียกอะไรนะ สายชาร์จ พวก charging ไฟเข้า พวกรูชาร์จอะไรอันเนี้ย รูอะแดปเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ น่าจะมีการ spark ของไฟนะคะ เพราะว่าจากที่เราวัดแล้ว ก็จะมี ตัวนี้เป็นตัว R ค่ะ ไฟไม่มา มีตัว R 1 ตัวที่ไฟไม่มา อันนี้ก็คือไฟมาปกติ R ที่เราวัดก็จะเป็นพวก R36 อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้ ถ้าวัดแล้วก็คือ ถ้าพวกใกล้ๆ CPU ไฟเขาจะมาน้อยๆ ก็คือแบบนี้ไม่ช็อตนะคะ อย่าไปหลงทาง เนี่ย ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือยังไม่ช็อต ยังไม่อะไรนะคะ ก็คือเขาก็มาปกติ แต่แค่เขาอยู่ใกล้ๆ CPU กับการ์ดจอเฉย ส่วนตัวนี้ก็ที่เราวัดเจอก็ เขาตัวใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ เขาก็ไฟมาปกติ แต่อีกตัวหนึ่ง R ตัวหนึ่งก็คือช็อตไปเลย แต่ตัวเขาเองอะค่ะ ไม่น่าช็อต เราก็จะมาดูตัวใกล้ๆเขานะคะ ทีนี้ตัวใกล้ๆเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่1ตัว อันนี้ก็ช็อต ก็คือขึ้นเป็น 0 0 เลยค่ะ แล้วทีนี้เราวัดอีกตัวข้างๆเขา ตัวข้างๆเขาตัวนี้ก็กินกระแสไฟค่อนข้างน้อยค่ะ ตัวนี้ก็กินน้อย แต่ก็ไม่ได้น้อยมาก ข้างเขาอีกตัวหนึ่ง ข้างเขาอีกตัวหนึ่งนี่ก็ช็อตเลย จากที่ดูเนี่ยค่ะ เราก็จะเปลี่ยนตัว C ตัวนี้ก่อน ดูว่าจะหายไหม เพราะว่าอันนี้เรานั่งวัดมาสักพักแล้วค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูด้วยดีกว่าในขั้นตอนการทำเนาะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้กันเลยค่ะแล้วก็ใช้ตัว Hot Air นะคะ เครื่องเป่าลมร้อนเราเนี่ยแหละ ค่อยๆทำนะคะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมาก แล้วก็ไม่เบาเกินไปนะคะ จะได้ไม่อยู่ในบอร์ดนาน ทำให้บอร์ดช้ำนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เวลายก C ยกตัว R ยก MOSFET ก็ เป่าให้ตะกั่วเป็นสีใสๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยยกขึ้นนะ มันจะทำให้เรายกง่ายขึ้น มันก็จะมีทริคอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ คือแบบถ้าอยากยกเร็วๆ ก็คืออันนี้เราทำบ่อยจนเราชำนาญแล้วเราก็จะรู้แรงลมแรงไฟ แต่ถ้าเหมือนแบบเพื่อนๆที่เริ่มทำนะคะ ก็สามารถใช้ตะกั่วไล้ด้านข้างก่อน แล้วเราก็ใช้ hot air ช่วย อันนั้นก็จะทำให้เรายกง่ายขึ้น ยกได้เร็วเนาะ สำหรับคนที่เริ่มหัดทำนะคะ ตัวนี้ ก็ตัวเล็กๆเหมือนเดิมอะค่ะ พวกนี้ ถ้าเวลาตัวที่ช็อตนะคะ เราก็ยกออกไปและ เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟกันดูค่ะว่า ได้หรือเปล่า เรายกออกไป เราก็ต้องวัดด้วย ตัว R ข้างเขาตัวเดิมก็ไฟยังอยู่เท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดตัว R ที่ช็อตเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เริ่มไฟมาแล้ว เห็นไหม ก็จะเป็น 0.3 แล้ว ถ้าตะกี้ก็จะเป็น 000 เลย ก็คือช็อตเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวัดจุดตรงที่เรายกเจ้าตัว C ตะกี้ออกไป อันนี้ก็ขึ้นเป็น 0.3 เหมือนกันค่ะ จากเดิมเนี่ยตัว เวลาเราวัดลงไปที่บอร์ดเนี่ย มันจะขึ้นเป็น 000 ก็คือเขาช็อตนะคะ พอเรายกออกไปแล้วก็คือบอร์ดไฟมาปกติละ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวเขา ตัวที่เรายกออกไปก็คือตัวเนี้ยค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ย ดูว่าช็อตจริงหรือเปล่า เราจะได้เอาอะไรเปลี่ยนเข้าไปนะคะ ก็สรุปเป็นที่ตัวเขาเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้แหละช็อต เราขอดูหน่อยนะคะ ว่ามันมีแตกหรือว่าอะไรหรือเปล่า แตกนิดเดียวอีกแล้วค่ะ อันนี้ของเมมบอร์ด ASUS นะคะ ลูกค้าก็ใช้อยู่ปกตินั่นแหละ แต่ว่าเปิดไม่ติด เนี่ยค่ะ มีแตกนิดเดียว แต่ว่าน่าจะแตกอยู่ด้านล่างด้วย เพราะปกติถ้า C แตกแล้วน่าจะมองเห็น อันนี้วัดทั้งวันเลยค่ะ กว่าจะมั่นใจว่า เอ๊ะ น่าจะเป็นตัวนี้แน่ๆ นี่ มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ อันเนี้ยเล็กมากค่ะ อันนี้สรุปก็ C แตกนะคะ แตกอยู่ด้านล่างเลย ถ้าไม่ยกออกก็ไม่เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรา มาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยววางอะไหล่ลงไปดีกว่า เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันก่อน ทำความสะอาดเมนบอร์ดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาล้างแผ่นปริ้นนะคะ มาล้าง ใช้แปรงสีฟันเนี้ยค่ะ ก็ เวลาเรายกออกก็เนี่ยค่ะขัดเขาจะได้ไม่มีคราบนะคะ พอดูแล้วสะอาดก็ ใส่น้ำยาผสานตะกั่วลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า ก็จะได้ติดดีแน่นๆหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดเดียวก็พอ เดี๋ยวเราจะวางตัวอะไหล่ลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้ฮอตแอร์เหมือนเดิมค่ะ วางเสร็จก็วัดนะคะ วัดแล้วก็ทำความสะอาดนะ อันนี้วางเสร็จแล้ว วางเสร็จแล้วก็ไฟก็ยังมาอยู่นะคะ แล้วก็เช็คดูว่าแต่ละตัว ไม่ช็อตแล้ว เราก็จะถึงทำการ ปล่อยไฟเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะ มาประกอบเครื่องเพื่อเปิด test ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด test กันนะคะ อันนี้ก็ปล่อยไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เครื่องก็ on แล้วค่ะ ไฟติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเสียบตัวรับสัญญาณไฟ ตะกี้นะคะ เราก็ไปประกอบเครื่องมานะคะ แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนแบบประกอบพร้อม test ใช้งาน เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเปิดเครื่องเลยนะคะ ไฟก็ตัวนี้ไฟก็มาแล้วค่ะ ไฟกินกระแสปกติเนาะ อันนี้เราปล่อยไฟแล้วเดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วนะคะ อันนี้ก็ไฟเปิดมาปกติแล้วค่ะ เดี๋ยวรอภาพขึ้นนะคะ ไฟคีย์บอร์ดเริ่มมาแล้ว อันนี้สัญญาณภาพมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าโลโก้ด้านหน้าก็มีไฟแล้ว อันนี้มองเห็นไหมคะ อันนี้เครื่องเปิดติดเรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้วค่ะเครื่องนี้นะคะ ลูกค้าได้นำกลับไปใช้งานเนาะ เดี๋ยวขอเปิด test วันนี้ จนถึงค่ำๆค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงเที่ยงๆว่าจะให้เข้ามารับเครื่องนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้ Sakina ก็จะลาไปแล้วค่ะ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดเพื่อนๆมีงานซ่อมก็สามารถเอาเข้ามาให้เช็คอาการก่อนได้นะคะ ตรวจเช็คอาการไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนถ้าซ่อมมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จะแจ้งราคาก่อนซ่อมค่ะ ถ้าซ่อมไม่ผ่านไม่คิดเงินนะคะ ส่งเครื่องคืนค่ะ แล้วก็จะดูว่าลูกค้าสามารถเอาไปซ่อมที่ไหนต่อได้ หรือว่าจะเปลี่ยนอะไรเป็นเปลี่ยนเมมบอร์ดอะไรเงี้ยค่ะ ที่ร้านก็จะแนะนำให้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการรับชม ใครที่รับชมมาจนจบคลิปก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ